วันนี้มาทอดแคบหมูไว้กินกับส้มตำกันจ้า ร้านเรามีสองแบบนะคะทุกคน ทอดแบบแรกจะเป็นแคบหมูลูกเต๋าไซส์ปกติหรือว่าไซส์ใหญ่นั่นเองค่ะ ทอดลงไปในน้ำมันร้อนจัดเลยนะคะ แล้วก็ปล่อยไว้ให้เขาลอยขึ้นมาแบบนี้เป็นฟูๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน ใช้ตะแกรงนะคะ ค่อยๆกดแคบหมูให้แคบหมูฟูเต็มชิ้นเต็มอันนะคะ ปกติแล้วนะคะบอกก็จะทอดแคบหมูใช้เวลาประมาณสามนาทีแล้วค่อยตักขึ้นค่ะตักไว้ใส่ในตะแกรงต่อนะคะ เพื่อสะเด็ดน้ำมัน และใช้ ตะแกรงถี่มาตักเศษเล็กๆออกนะคะ ทุกคนพวกเศษเล็กเศษน้อยนะ เพื่อไม่ให้เขาไหม้ในใต้ก้นกระทะนะคะ ทุกคน น้ำมันที่ใช้ทอดจะเป็นน้ำมันหมูนะคะ น้ำมันหมูใหม่ๆเลย ตัวที่สองของเรานะคะ ก็จะเป็นแคบหมูลูกเต๋าไซส์มินิค่ะ สำหรับใครที่ชอบชิ้นเล็กๆ ชิ้นมินิมินิแบบต้องตัวนี้เลยนะคะ จะบอกว่าถูกใจใครหลายๆคนมาก เพราะว่าลูกค้ากดกันเยอะมาก กดตะกร้ากันฉ่ำมาก แต่ที่รู้ๆนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือถูกใจสิ่งนี้ค่ะ เป็นชิ้นเล็กๆมินิมินิมากๆเลยนะคะ ที่ยังพอตั้งใจทำนะทุกคน ก็กดตะแกรงลงไปในน้ำมันเหมือนเดิมเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจสามารถกดตะกร้ากันได้เลยนะคะ มีสองแบบจ้า